เอ้ย อ้าว ขึ้นชนกันให้ก่อน เขาก็ทำยังไงสไลด์สกรีน retouch ซ่อนวิดีโอปิดเสียง retouch ไม่ใช่สไลด์ ถ้าเราจะเห็นหน้าจอสองหน้าจอทำยังไง เอาสองหน้าจอเจอกันได้ไหม สวัสดีสามสิบล้านดวงใจ ที่เขาต้องการเขากินข้าวผัด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณหมองสี่แยก นางเมืองรถแดงไปและมาอยู่ นะ นาง ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจครับมากิน มากินข้าวอยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับกินข้าวกินข้าวผัดนะ ข้าวผัดมีประโยชน์คือมันมีทั้งหมูทั้งผักทั้งอะไรหลายๆอย่างนะมันหลาย นะคุณค่าหาหลายอย่างเยอะ คุณค่าหาหลายอย่างเยอะนะ นะ นะ เมื่อข้าวผัดครับกินข้าวผัดน้ำมันครับข้าวผัดมันจะมีทั้งหอมนะนี่หอม พร้อมกับ ปักแตง นะ กินข้าวผัดมันจะคุ้มทุกอย่าง ถ้าข้าวผัดกะเพราหมูเขาก็ได้แต่กะเพราหมู ข้าวบดได้ไข่อ้าวครับ เอาสิบเด็กไข่ นะ สวัสดีครับสามสิบล้านดวงใจนะ มากินของกันครับกินข้าวผัด เป็นอย่างอยากสร้างข้าวผัดว่าหนึ่งข้าวผัดมันได้มันได้ทั้งมีหมู มีไข่มีแครอท มีคะน้านะบางทีก็มีมะเขือเทศมันติดซบซับที่หันแต่ถ้าตั้งกะเพราหมูสับมันก็ได้แต่หมูสับแล้วก็กะเพราแล้วก็พริกเนี่ยเจ้านี่ไอ้ถ้าเป็นข้าวผัดนี่ ข้าวผัดนี่หลายครับ มีทั้งแครอทเห็นบอกแครอทแครอทเขาก็ได้กินนะครับ อืม บนโรงพยาบาลโพธิ์ศรีนะ กินข้าวผัดสดน้ำน้ำซุป นะตัวนี้ ตัวนี้ต้นหอม ก็ดีมางานขาวดำนะของคุณพ่อโมอยู่บ้านนะบ้านว่า ก็เลยพักกินข้าวก่อนนะครับไปขับไปยังไง พอดีจะแวะเงินก่อนนะครับไปหาคุณพ่อคุณแม่ก่อน ประกาศเพิ่นถึงเพิ่นเป็นกระดูกก็ต้องกราบเพิ่น นะ ไปมาลาไหว้นะครับไปหาคุณพ่อคุณแม่ถึงท่านเป็นกระดูกเข้าฐานแล้วก็ต้องไปหาเพิ่นนะครับ มาครับสิบเจ็ดด่านต้องใจกินข้าวน้ำกันเออครับกินข้าวผัด เป็นอย่างอยากกินนักกินข้าวผัดเพราะว่าข้าวผัดนี่มัน ครับผม สวัสดีครับโรนลโดสวัสดีครับผมทักทายสวัสดีครับนะ มากินข้าวผัดน้ำกันนะครับเป็นยังเป็นอยากกินข้าวผัดหนึ่งข้าวผัดหมูมันได้ทั้งหมู ได้ทั้งหมูได้ทั้งไข่คือคืออาหารมันร่วมอยู่นี่เลย ถ้าเขาสั่งกะเพราหมูสับเขาก็ได้แต่หมูสับกับอ่ากะเพรา เขาต้องสั่งไข่ดาวไปอีกแล้วตอนนี้ไข่อยู่ในนี่ นะไข่อยู่ในนี่แล้วก็ แครอทอยู่ในนี่คะน้าอยู่นี่มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศก็อยู่นี่คือคือสารอาหารมันสิหลายกว่าไอ้ผัดกะเพราหมูสับนะ ตอนนี้คะน้าเขาก็มีนี่ผักคะน้าเขาก็มี อ๋อ ก็เลย ก็เลยทำเป็นข้าวผัดอ๋อเพราะข้าวผัดมันมันได้ผักหลาย นะ ก็มีนี่แตงกวา แตงกวา แต่ถ้าเขาสั่งเนี่ยก็ สั่งกะเพราหมูสับแตงกวาเขาไปไหน แตงกวาเขาไปไหน แตงกวา มีมะนาวนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่ามะนาว ถ้าเป็นมะนาวนี่ถ้าเป็นกะเพราหมูสับนี่มะนาวก็จะไม่ได้ นะ เดี๋ยวก่อนเด้อเธอเอ้ย ให้ฉันไล่ก่อน นะ ขอบคุณสิบสี่ล้านดวงใจมาเป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ข้าวผัด ข้าวผัดเฉลี่ยทั้งเมืองนาวเลยแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะว่า เป็นกะเพราหมูสับมะนาวก็ไม่ได้แครอทก็ไม่มีนะแต่ว่าถ้าถ้าเขากินได้ผมด้วยว่าเนี่ย เป็นยังไงมันมันมีแครอท นะ แครอทแล้วก็มีคะน้า นะ เขาสั่งกะเพราหมูสับเขาบ่ได้คะน้าเด้เขาบ่ได้แครอทเด้ นะครับ เขาบ่ได้ เขาได้แต่หมูเขาบ่ได้ไข่ถ้าสั่งใส่ไข่นี่มัน มันต้องสั่งเพิ่มสวัสดีครับคุณมงคลอ่าแซ่หยางนะครับมากินข้าวน้ำกันนะข้าวผัด อยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับสี่แยกตรงร้านนี่สี่แยกนะ ลมพัดเย็นสบายครับลมพัดเย็นสบายครับ กินข้าวเที่ยงครับ อ่ะ กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม อ่ะ ตัวนี้เห็นป่ะ คะน้านี่นะดอกคะน้าครับ นะ มากินข้าวกันครับผม กินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงบรรยากาศ ยังบรรยากาศก็เย็นอ่ะมันก็อย่าง บรรยากาศ ตัวร้านค้าอยู่นี่ มีร้านค้าอยู่นี่นะ มีร้านค้ากินข้าวอาหารตามสั่งนะครับตัวนี้ก็สี่แยก เมืองรถไปเมืองมานะครับนับไฟแดง คือที่เป็นไฟแดงแห่งแรกของเอ่ออย่างของโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับผม ก็เลยมานั่งเมืองรถซื่อๆนะครับมานั่งเมืองรถชมบรรยากาศนะครับ นั่งดูรถชมบรรยากาศ มาครับกินข้าวผัดน้ำกันนะ คุณค่าทางอาหารข้าวผัดมันสิหลายกว่าตัวอื่น แล้วกว่าผัดกะเพรา เพราะว่าเขาได้ทั้งทั้งไข่ทั้งหมู เจ้าอะไรหอม หอมหัวใหญ่หอมหวานๆเนี่ย นะ มะนาวก็ได้ แตงกวาเขาจะ แตงกวาได้ หมู นี่ไง ไข่ ถ้าสั่งกะเพราหมูสับนี่ต้องสั่งไข่เพิ่ม หรือไข่ดาวไข่เจียวเออไข่ดาวนะแต่ว่าเขาสั่งข้าวผัดนี่เขาได้ไข่เด้ แล้วค่ะเข้ากัน แล้วก็มีแครอทด้วย มีคะน้าด้วยคะน้านี่คะน้า คะน้า บางอย่างเขาก็ใส่มะเขือเทศนะแครอทมะเขือเทศนะครับ หมูด้วย สวัสดีครับ สิบหกดันดวงใจเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะกินข้าวกัน พริกผงมีไม่ใส่นะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยน้ำซุป น้ำซุปก็แซ่บนะ คุณโรนัลโดทักทายกับคุณมงคลแซ่หยางของคุณหลายๆเด้อครับนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยเด้อครับเด้อนะครับโดยเธอฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อสิบสี่ล้านดวงใจมากินข้าวกันครับ อือหือ กินข้าวไปนำเมืองรถไปนำ ลมพัดเย็นๆพัดลมมันเปิดเนี่ย เรือเก้าล้านดวงใจ ขอบคุณขอบคุณก้าวล้านดวงใจที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมแต่ผมเป็นอย่างครับผม นะกินข้าวกินข้าวเที่ยง ขึ้นมาแล้วสิบแปด เก้าสิบแปด ฝากกดไลค์ครับฝากกดไลค์ด้วย โปรดทักทายที่ใครใช้คำสุภาพด้วยครับนะ ทักทายด้วยคำสุภาพนะครับนะกิน ข้าวผัด มาครับกินหมองที่แยกนะที่แยกอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ข้าวเขาแซ่บแซ่บจนไปกินวัดจานนะครับนะเหลือแต่มะนาวมะนาวมันเปรี้ยวผมไม่ชอบ นะ ข้าวเขาแซ่บ นะ ข้าวผัดมีมี เข้ามาสิบห้าล้านดวงใจฝากกดไลค์ด้วยครับกดลองแชร์เลยครับกดไลค์ครับสิบเจ็ดล้านดวงใจฝากกด ฝากกดไลค์นะครับ มาเป็นกำลังใจให้ถือว่าสุดยอดแล้ว ครับ กินยังไงจะได้เงินใช้ว่าจะบาทหมูเลย ประมาณสี่สิบบาทนะครับ ราคามาตรฐาน ฟ้าติดเสียงรถเบรก รถพ่วงเบรกครับ นะ เกี้ยงตับเกี้ยงตับ เกี้ยงตับก็หมายถึงอิ่มอิ่มนะครับอิ่มมาก นะ ขอบคุณนะครับสิบห้าล้านดวงใจที่ไม่เป็นกำลังใจให้นะครับนะกินเหมือนนะครับ นะเราก็มีน้ำซุปให้นะครับกิน บางมองพากันไปกินอาหารตามสั่งกินหรือกินพวกข้าวผัดพวกอย่างนี้ เขาก็จะมีน้ำซุปให้นะบางหมองมีน้ำซุปให้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับคุณโรนัลโดนะครับขอบคุณคุณมงคล แช่ยางสิบล้านดวงใจที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้นะครับนะให้ผู้ที่เข้ามาเมืองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเออสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับรวยๆร่ำรวยทุกคนนะครับเจริญในหน้าที่การงานเจริญในหน้าที่การเงินทุกท่านทุกคนนะครับนั่น ละอิ่มแล้วนะอิ่มแล้วก็ขอลงนะครับนะ พุ่งกลางแล้วเด็กเมื่อบ้านนะครับถึงเมื่อบ้านพอกลับไปจะไปงานศพครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณ สิบแปดล้านดวงใจไม่กำลังใจให้ครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับผมครับสวัสดีครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ